สรุปผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ประจำเดือนมีนาคม 2565 หมวด พระมหากษัตริย์ วันที่ 2 มีนาคม อบจ.สุโขทัย ร่วมพิธีถวายราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหมู่เหล่า ร่วมในพิธี ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุโขทัย ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง วันที่ 18 มีนาคม รองนายกอบจ.สุโขทัย ประธานสภา และผู้บริหารอบจ.สุโขทัย ร่วมพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ประจำปี พ.ศ. 2565 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธาน นำกล่าวถวายราชสดุดี และวางพานพุ่ม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพนักงานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสุโขทัย ร่วมในพิธี ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย วันที่ 31 มีนาคม รองนายกอบจ.สุโขทัย ร่วมงานรัฐพิธี วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ประจำปี 2565 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และกล่าวถวายราชสดุดี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และข้าราชการพลเรือน เข้าร่วมในพิธี ณ ห้องประชุมวรรณกลาง มหาวิทยาลัยการกีฬา วิทยาเขตสุโขทัย ด้านการส่งเสริมและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน วันที่ 10 มกราคม ถึงวันที่ 11 มีนาคม ซ่อมแซมถนนดินลูกรัง จากเหตุอุทกภัย ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 17 ตำบลวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านลานหอย วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 1 มีนาคม ขุดลอกวัชพืชคลองทุ่งสาธารณะ หมู่ที่ 3 ตำบลเมืองบางยม อำเภอสวรรคโลก วันที่ 2 ถึง 4 มีนาคม ปรับพื้นที่บริเวณบ้านที่ถูกเพลิงไหม้ ณ หมู่ที่ 4 ตำบลหนองบัว อำเภอศรีนคร วันที่ 15 ถึง 23 มีนาคม ขุดเปิดหน้าดินซ่อมแซมท่อระบายน้ำเสีย บริเวณบ้านบางกะบาล ตำบลยางซ้าย อำเภอเมืองสุโขทัย วันที่ 22 มีนาคม อบจ.สุโขทัย ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า โครงการก่อสร้างที่เข้าร่วมโครงการความโปร่งใส ในการก่อสร้างภาครัฐ ไตรมาส 2 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางแบบแอสฟัลติกคอนกรีต สายบ้านทุ่งพล้อ ถึงบ้านฝายศรีเฉลียง อำเภอศรีสัชนาลัย พร้อมด้วยคลังจังหวัดสุโขทัย เจ้าหน้าที่ในสังกัด และผู้รับจ้างโครงการ ร่วมลงพื้นที่ และร่วมประชุมหารือ ณ บริเวณถนนสายบ้านทุ่งพร้อ ถึงบ้านฝายศรีเฉลียง อำเภอศรีสัชนาลัย ด้านการส่งเสริมความมั่นคง พัฒนาสังคม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วันที่ 4 และ 31 มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย เป็นประธานเปิดโครงการประชารัฐร่วมใจ แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยอบจ.สุโขทัย สนับสนุนงบประมาณจำนวน 75,800 บาท ให้แก่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย เพื่อส่งเสริมกิจกรรม ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตลอดจนการมีส่วนร่วมและความเข้มแข็งของชุมชน ณ ห้องขายทอดตลาด ชั้น 2 อาคารบูรณาการกระทรวงยุติธรรม จังหวัดสุโขทัย วันที่ 17 มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย มอบหมายให้เลขานุการนายก เข้าร่วมการประชุมสัมมนา ครั้งที่ 2 งานจ้างศึกษาออกแบบรายละเอียด ในการขุดลอกและฟื้นฟูแม่น้ำมอก จังหวัดสุโขทัย โดยมีนายอำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นประธาน พร้อมด้วยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง และพี่น้องประชาชน ร่วมประชุม เพื่อรับทราบ รูปแบบ แนวทาง การพัฒนาฟื้นฟูแม่น้ำมอก และองค์ประกอบต่างๆ เช่น การพัฒนาฝายกั้นน้ำ ทางระบายน้ำ การกำจัดวัชพืช ตลอดจนการรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชน ณ ศาลาการเปรียญ วัดทุ่งเสลี่ยม ตำบลทุ่งเสลี่ยม วันที่ 23 มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย เปิดโครงการค่ายเสริมสร้างคุณค่า เพื่อพัฒนาตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งอบจ.สุโขทัย สนับสนุนงบประมาณ ให้แก่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย จำนวน 101,300 บาท เพื่อให้กลุ่มผู้กระทำความผิดในคดียาเสพติด ได้รับการพัฒนาตนเอง ได้รับการฝึกทักษะด้านต่างๆ ที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต และมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้โทษ ณ หอประชุมค่ายรามคำแหงมหาราช อำเภอเมืองสุโขทัย วันที่ 25 มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย เป็นประธานเปิดโครงการประชารัฐร่วมใจ สังคมปลอดภัยจากยาเสพติด เพื่อยกระดับการแก้ไข ฟื้นฟูผู้กระทำความผิดในคดียาเสพติดให้เกิดประสิทธิผล โดยนำพลังครอบครัว ภาคประชาสังคม และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไข ฟื้นฟู ติดตามช่วยเหลือผู้กระทำผิด มิให้หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ โดยอบจ.สุโขทัย สนับสนุนงบประมาณ จำนวน 29,600 บาท ให้แก่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย สาขาสวรรคโลก เพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ ห้องขายทอดตลาด สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสุโขทัย สาขาสวรรคโลก ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการศึกษาและสุขภาพชีวิตที่ดี อบจ.สุโขทัย ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้กับหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ ศาลจังหวัดสุโขทัย สำนักงานบังคับคดีจังหวัดสุโขทัย สถานีตำรวจภูธรกงไกรลาศ ธนาคารออมสิน สาขากงไกรลาศ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาสุโขทัย ธนาคารกรุงไทย สาขาสุโขทัย โรงน้ำแข็งสวรรคโลกเหนือ อำเภอสวรรคโลก โรงเรียนวัดวังสวรรค์ ประชาบำรุง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาติดต่อราชการ และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในจังหวัดสุโขทัย การสนับสนุนชุดตรวจ ATK ให้แก่หน่วยงานต่างๆในจังหวัดสุโขทัย อบจ.สุโขทัย มอบชุดตรวจ ATK จำนวน 20,514 ชุด ให้แก่โรงเรียน รพ.สต.หน่วยงาน และวัดในจังหวัดสุโขทัย เพื่อใช้ประโยชน์ในการตรวจขั้นต้น คัดกรองแยกกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อ และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในจังหวัดสุโขทัย ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ณ อาคารอเนกประสงค์ อบจ.สุโขทัย โครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ยากไร้ของอบจ.สุโขทัย ประจำปีงบประมาณ 2565 กองสาธารณสุขอบจ.สุโขทัย ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือ ตามโครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยยากไร้ของอบจ.สุโขทัย ประจำปีงบประมาณ 2565 ในพื้นที่ต่างๆ จำนวน 17 ราย เพื่อช่วยเหลือเป็นค่าเดินทางไปรับการรักษา ณ โรงพยาบาลที่ตนรักษาอยู่ ได้แก่ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จำนวน 9 ราย อำเภอคีรีมาศ จำนวน 6 ราย อำเภอศรีสัชนาลัย จำนวน 1 ราย อำเภอสวรรคโลก จำนวน 1 ราย โดยมีสมาชิกสภาอบจ.สุโขทัย ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมมอบเงินช่วยเหลือ และออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วย วันที่ 29 มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย ในฐานะประธานคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอบจ.สุโขทัย ร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดสุโขทัย ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 เพื่อพิจารณารายงานผลการดำเนินงาน ด้านการเงิน การบัญชี ในไตรมาสที่ 1 ปีงบประมาณ 2565 และการจัดทำโครงการต่างๆ ณ ห้องประชุมสภาอบจ.สุโขทัย วันที่ 30 มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอบจ.สุโขทัย ร่วมประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของอบจ.สุโขทัย ครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน ครอบครัวที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการของเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 534 ราย ทั้งนี้ คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนของอบจ.สุโขทัยได้ร่วมพิจารณาการให้ความช่วยเหลือ เป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเบื้องต้น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ณ ห้องประชุมทะเลหลวง ชั้น 2 อบจ.สุโขทัย ด้านการส่งเสริมและสืบสานศาสนา วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน วันที่ 30 มีนาคม รองนายกอบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน หลักสูตรนักบริหารมหานครระดับกลาง รุ่นที่ 28 สถาบันพัฒนาข้าราชการกรุงเทพมหานคร โดยนำคณะศึกษาดูงาน เข้าสักการะพระพุทธรัตนสิริสุโขทัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสุโขทัย ณ บริเวณเกาะกลางแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจ จากนั้นคณะศึกษาดูงาน รับฟังการบรรยายหัวข้อการบริหารจัดการที่ดี ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว และการได้รับคัดเลือกเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก ด้านสาขาหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้านของจังหวัดสุโขทัย ณ ห้องประชุมสภาอบจ.สุโขทัย สถานที่ในกำกับดูแลของอบจ.สุโขทัย สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุโขทัย ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าภายในอาคารสถานี ซ่อมแซมระบบกล้องวงจรปิด CCTV เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านช่องทางออนไลน์ ซ่อมแซมประตูเหล็กบริเวณทางเข้าด้านหน้า ซ่อมแซมสุขภัณฑ์ห้องน้ำชายที่อุดตันทั้งระบบ ล้างทำความสะอาดระบบน้ำที่ใช้บริการของสถานีขนส่ง เพื่อกำจัดสิ่งสกปรก ตรวจสอบระบบถังบำบัดน้ำเสีย โดยเติมสารชีวภาพ เพื่อกำจัดกลิ่นเหม็นเน่าและย่อยสลายไขมัน เก็บเอกสารสิ่งของของผู้โดยสารที่ลืมไว้ และประชาสัมพันธ์แจ้งเจ้าของมารับคืน อบจ.สุโขทัย สร้างความมั่นใจให้แก่พี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยว ผู้มารับบริการที่สถานีขนส่ง ในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยกำหนดจุดคัดกรองบริเวณสถานี ตรวจวัดอุณหภูมิผู้มาใช้บริการ และการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด ในการนี้รองนายกอบจ.สุโขทัย ลงพื้นที่สำรวจความเรียบร้อยโดยรอบสถานี พร้อมเน้นย้ำให้บุคลากร ปฏิบัติงานดูแลมาตรการรักษาความปลอดภัย ระบบกล้อง CCTV การดูแลซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภค รวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสถานีอย่างสม่ำเสมอ